ผู้มีอินทรีย์สังวรจึงสามารถเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ได้ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลอาจเพื่อเป็นผู้มีปกติตามเห็นกายในกายอยู่ เพราะเขาละธรรมหกอย่าง หกอย่างอย่างไรเล่า หกอย่างคือ ความเป็นผู้ยินดีในการงาน ความเป็นผู้ยินดีในการคุยฟุ้ง ความเป็นผู้ยินดีในการหลับ ความเป็นผู้ยินดีในการคลุกคลีกันเป็นหมู่ ความเป็นผู้ไม่คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย ความเป็นผู้ไม่รู้ประมาณในการบริโภค ภิกขุทั้งหลาย เพราะละธรรมหกอย่างเหล่านี้แล บุคคลจึงเป็นผู้อาจเพื่อเป็นผู้มีปกติตามเห็นกายในกายอยู่ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลอาจเพื่อเป็นผู้มีปกติตามเห็นกายในกายในภายในอยู่ เพราะเขาละธรรมหกอย่าง หกอย่างอย่างไรเล่า หกอย่างคือ ความเป็นผู้ยินดีในการงาน ความเป็นผู้ยินดีในการคุยฟุ้ง ความเป็นผู้ยินดีในการหลับ ความเป็นผู้ยินดีในการคลุกคลีกันเป็นหมู่ ความเป็นผู้ไม่คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย ความเป็นผู้ไม่รู้ประมาณในการบริโภค ภิกขุทั้งหลาย เพราะละธรรมหกอย่างเหล่านี้แล บุคคลจึงเป็นผู้อาจเพื่อเป็นผู้มีปกติตามเห็นกายในกายในภายในอยู่ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลอาจเพื่อเป็นผู้มีปกติตามเห็นกายในกายในภายนอกอยู่ เพราะเขาละธรรมหกอย่าง หกอย่างอย่างไรเล่า หกอย่างคือ ความเป็นผู้ยินดีในการงาน ความเป็นผู้ยินดีในการคุยฟุ้ง ความเป็นผู้ยินดีในการหลับ ความเป็นผู้ยินดีในการคลุกคลีกันเป็นหมู่ ความเป็นผู้ไม่คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย ความเป็นผู้ไม่รู้ประมาณในการบริโภค ภิกขุทั้งหลาย เพราะละธรรมหกอย่างเหล่านี้แล บุคคลจึงเป็นผู้อาจเพื่อเป็นผู้มีปกติตามเห็นกายในกายในภายนอกอยู่ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลอาจเพื่อเป็นผู้มีปกติตามเห็นกายในกายในภายในและภายนอกอยู่ เพราะเขาละธรรมหกอย่าง หกอย่างอย่างไรเล่า หกอย่างคือ ความเป็นผู้ยินดีในการงาน ความเป็นผู้ยินดีในการคุยฟุ้ง ความเป็นผู้ยินดีในการหลับ ความเป็นผู้ยินดีในการคลุกคลีกันเป็นหมู่ ความเป็นผู้ไม่คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย ความเป็นผู้ไม่รู้ประมาณในการบริโภค ภิกขุทั้งหลายเพราะละธรรมหกอย่างเหล่านี้แล บุคคลจึงเป็นผู้อาจเพื่อเป็นผู้มีปกติตามเห็นกายในกายในภายในและภายนอกอยู่ ภิกขุทั้งหลายบุคคลอาจเพื่อเป็นผู้มีปกติตามเห็นเวทนาในเวทนาอยู่ เพราะเขาละธรรมหกอย่าง หกอย่างอย่างไรเล่า หกอย่างคือ ความเป็นผู้ยินดีในการงาน ความเป็นผู้ยินดีในการคุยฟุ้ง ความเป็นผู้ยินดีในการหลับ ความเป็นผู้ยินดีในการคลุกคลีกันเป็นหมู่ ความเป็นผู้ไม่คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย ความเป็นผู้ไม่รู้ประมาณในการบริโภค ภิกขุทั้งหลายเพราะละธรรมหกอย่างเหล่านี้แล บุคคลจึงเป็นผู้อาจเพื่อเป็นผู้มีปกติตามเห็นเวทนาในเวทนาอยู่ ภิกขุทั้งหลายบุคคลอาจเพื่อเป็นผู้มีปกติตามเห็นจิตในจิตอยู่เพราะเขาละธรรมหกอย่าง หกอย่างอย่างไรเล่า หกอย่างคือ ความเป็นผู้ยินดีในการงาน ความเป็นผู้ยินดีในการคุยฟุ้ง ความเป็นผู้ยินดีในการหลับ ความเป็นผู้ยินดีในการคลุกคลีกันเป็นหมู่ ความเป็นผู้ไม่คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย ความเป็นผู้ไม่รู้ประมาณในการบริโภค ภิกขุทั้งหลายเพราะละธรรมหกอย่างเหล่านี้แล บุคคลจึงเป็นผู้อาจเพื่อเป็นผู้มีปกติตามเห็นจิตในจิตอยู่ ภิกขุทั้งหลายบุคคลอาจเพื่อเป็นผู้มีปกติตามเห็นธรรมในธรรมอยู่ เพราะเขาละธรรมหกอย่าง หกอย่างอย่างไรเล่า หกอย่างคือ ความเป็นผู้ยินดีในการงาน ความเป็นผู้ยินดีในการคุยฟุ้ง ความเป็นผู้ยินดีในการหลับ ความเป็นผู้ยินดีในการคลุกคลีกันเป็นหมู่ ความเป็นผู้ไม่คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย ความเป็นผู้ไม่รู้ประมาณในการบริโภค ภิกขุทั้งหลายเพราะละธรรมหกอย่างเหล่านี้แล บุคคลจึงเป็นผู้อาจเพื่อเป็นผู้มีปกติตามเห็นธรรมในธรรมอยู่